สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาโปรโมทงานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ยังทำอยู่นะกระจกไฟหน้านะครับ สำหรับการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถซื้อกระจกไฟเนี่ยมาเองได้นะ กระจกไฟซื้อได้ที่ไหน นะครับ ก็ซื้อจาก Shopee Lazada ได้เลยนะครับ นี่นะ ซื้อมาก็ มาให้ผมเปลี่ยนให้ได้นะครับ ผมนี่นะ นี่ ผมก็รับเปลี่ยนนะครับ ใครสนใจที่จะเปลี่ยนกระจกไฟหน้าแบบที่มันแตกแบบเนี้ยไม่อยากเปลี่ยน ไม่อยากเปลี่ยนยกโคม ยกโคมแล้วมันแพง มันแพงเนี่ยแล้วก็ซื้อกระจกแต่กระจกมานะ ซื้อกระจกมา ก็มาเอากระจก อันเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่กระจกอันใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ยใส่เข้าไปนะ มันก็จะใหม่เหมือนเดิมนะครับ ใหม่เหมือนเดิม นะผมก็ใส่ให้มันแน่นเหมือนเดิมนั่นแหละ กันน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้อันนี้ของพี่เขา มันแตกอยู่มุมนี้นะครับ นี่ แตกอยู่มุมนี้พี่เขากลัวน้ำมันเข้าช่วงหน้าฝน นะก็เลยเอามาใส่ใหม่นะ นี่พี่เขาใส่มา พี่เขาซื้อของมาเองหมดเลย นะกระจกไฟ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็ยังรับเปลี่ยนเหมือนเดิมนะ แต่ทีเนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายวิดีโอ ในการเปลี่ยนไว้ให้ดูนะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจนะก็ อ่าวิ่งมาที่ร้านมาทำได้นะครับ นัดนัดไว้ก่อนนะครับ นัดล่วงหน้าไว้แล้วค่อยเข้ามาทำได้นะครับ ผมนี่นะ นี่กระจกไฟหน้าแตกๆแบบนี้นะครับ ก็จะใหม่เหมือนเดิมใหม่ ๆ แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อ กระจกมาเองได้นะครับ ย้ำนะครับ สามารถซื้อกระจกมาให้ผมเปลี่ยนให้ได้นะครับ ผม โอเคนะครับ ตามนี้นะครับผม